จะนายแต่อีนี่แม่นอพูดน่ะโอ้ยอีลิโกสูงไม่คือ ตาจะตอบพูดพูดไอ้ไอ้โอ้ย แม่เขามาเบิ่งตามาตาเลี้ยงได้เดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังนั่นน่ะ ไม่ แต่สร้างเถอะ
เอาสิตายแล้วมันจะแตก
นั่น บ่มาจะได้เงินเดือนผู้เฒ่าออก เย้า ค่ะลูก แต่นายอีหลีเด้นะลูกหลานมูนี่เนาะเป็นตาสร้างติ กลับรถลากลับรถ แต่นายอีหลีเนาะเป็นให้เป็นเฮือนปันนี่เนาะโพดหลายสัก มึงลากจักเสียบ่ก่อ เย้า อาบน้ำจักเสียบ่ต่ำนะแม่ แต่ซักเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้นะคะตอนเช้าไปใส่บาตร
เร็ว บกใส่
เป็นให้
เป็นศูนย์หลาย เฮ้ย
นี่
มาเรียนไม่ตายอย่างน้ำเขาเท่าละกับไปตู้บ้านให้ลูกให้เต้ามาเทศกันได้ยังซี่เร็ว
โอ้ยกูก็อยากมาน้ำสู
มากันอย่างเงี้ยมันโมสู้จะซี่เดียว
โอ้ย
กูศูนย์มา
แม่สังแลกันตัว
ถ้ากูเท่าซะนี่กูตายแล้ว
นี่ อย่าบอกแล้วตายอย่าบอกแล้วตาย
นั่นเป็นยัง
ขี้ข้าเสียชาติภารกิจมา
นางลง
แต่นายหนอ
เอว ตุ้งเอวงอไปได้กับมาว่าดิเม
โอ้ย
เดียใจจ้า
หัวงอกงอกนี่ก็เท่าพวกเขาว่าอีหลีหนอ
ว่าเท่าจะได้เกิดตั้งความบ้านเพื่อนผู้ตัวน่ะ
ญาติว่าจันญาติไปเลยก็ผู้พิการน่ะน่ะ
เออ
บึ้งเปียขนาดเท่าเบาน้ำตาเบือดก็ต้องฟ้าคุณแม่
เป็นคนตาเบียน
เป็นให้หนอ
หรือว่าจักเมตตาถาวรสิ
โอ้ย มีแต่เห็นกิ้วถาวร
นี่ตาถามว่าเมไม่จังใจ
เฮ้ย กูว่ากูเฒ่าซ้ำนี่กูไปฆ่าแม่กูตายรถ
แต่นายหนอ
จังสี่แล้วเชียงเนี่ยเชียงไพ่มันเชียงใดพี่น้องเอ้ยเชียงสูกเชียงบาสนามันเชียงกันบ่ได้เนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่ไปสอยดาว
เออ
โอ้ยอยู่อำเภอปาติว
เออ
เออ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์จักรยานจอดใจได้อยู่วาสนาเถ่าเอ้ย
เออ
ป่วยไปร่วงแล้วกันจับมาโอ้ยได้รถเด้อสาธุพะนะวันนี้จับขึ้นมาหมอไปเก๋บารถก็ย้ายรถที่หนี
โอ้
โอ้
พะนะ
ยให้ขี่นะไม่ได้เท่ารถน่ะน่ะ
โอ้ย หาเขาว่าเป็นรถจักรยานมันมอเตอร์ไซค์รถดี
ว้าย นาย
โอ้ดีใจว่าสัน
จะสร้างหัวไม่เขาทำบุญเขาวัด
เออทำบุญทำบุญจะจมแต่จมไหลประกอบครับบัดนี้
เออ
เท่านี้
ไม่อย่างอีก
ให้ถามคักๆแน่ถอ
ถามมาโลด
ตกมาปีนี้ปวดแข้งปวดขาน้ำมูบอ
มาปวดจะไหน60 70พะแห้งละดอก
โอ้
ไปมายากแล้ว
เออ คือกันกับเมยมาเนี่ยติดกันกับข่อยบ่ชันดอก
ไม่เป็นอย่างไม่มา
แล้วปวดขาหลายพองจ้องใส่เอวก็เลยไปซื้อน้ำผลไม้มากินยังวันนอ
โอ้ น้ำผลไม้แนวเขาโฆษณานั่นจี
เออพอกินไปเท่านั้นล่ะ
เออ ไม่เป็นอย่าง
เป็นรอยกับหมอก
หามึงแล้วกินน้ำนี่อย่างล่ะ
น้ำบักแต้สู
ตายเนี่ยกับใครมันบ่มีดอกน้ำบักแต้สูกี่ปอบ
แม่นั่นแหละพวกกันไปหากินน้ำบักแต่บักเตบเนี่ย
โอ๊ย
มีแต่บักแต้
บักแต้ซื่อ
โอ้ย ก็ถ้าเถ่าซ้ำนี่บ่เคยปวดเทียงเจ็บขาจักเทียเด้ก็ได้ไปหากินผลระบอกรากไม่ดอกอยู่บ้านเฮานี่ก็บ่อึดอยู่โรงเรียนก็มีอยู่วัดกับปลูกทรายได้อยู่
โอ้ กินอีหยังล่ะเจ้าหากินอีหยังเท่า
เอ้ยข่อยบ่เศร้าข่อยปวดก็เศร้า
โอ้เจ้ากินอีหยัง
แต่ดอกตีนเป็ดกิน
ปอบเอ้ยเซดอกตีนเป็ดพะนะแต่ถือกินกูกะสิไปปั้มต้นทิมอยู่กูซะ
แต่นาย
กินมันจะมาเสียบดังผลตะดอกพี่เป้านี่
เออ
คันว่าตีว่าโฮมดีเด้อกูสางทิมเบิดแล้วอยู่เงี้ยกูน่ะ
พ่อแม่ม ป้าจะเป็นสะอ่อนแม่เฒ่าฝรั่งให้เนาะนี่ดิแม่เฒ่าฝรั่งนะคักๆเท่านี้เนี่ยเออ
ปาด ลืมเบิ่งตัวปาด
มัน
งาม
สะอ่อนแม่เฒ่า
อย่ามาหาจับเลยถอ
อย่า
ตาย
เป็นอย่างจังบ่ายบ่ได้
มันสิลอก
โอ้ย ใส่มหาสีแตกที่ย่านลอก
ใส่นักก็โกยคนงูเงินซื่อ
นาน อยู่ซื่อๆกูโง่ทำบาทนี่ ตะนาย
สมน้ำหนาข้อมัน แกซี่ละรวยบาเบิงบาทเบิงเมี่ยงเพิ่นรวยบ่ปรึกษาผู้ใดหลักรวยอยู่ผู้เดียว
อืม อืม
ได้อันได้ลูกเขยฝรั่ง3 คน 4 คนเขาส่งเงินมาให้ใส่เด่นเดือนละ500,000
คุณนะ
600,000
ไว้สะอ่อน
บ่มีหอดมองสิไว้เงินเลยไปหาซื้อทองมาใส่อวดคน
โอ้โห
ซึ่งบ่มีมันตายโลด
โย่ มักใส่เสียงไงปะนี่สังว่าซื้อโซ่ผลมาคอง
สูบแม่ไม่อย่างบ่แม่นแมวได้นี่
โอ้ยหมาคักๆนี่เลียว
หาอิจฉากูทอ
สังว่าถามเขาแน่พี่พวกเขารวยจริงยังบ่ปากเลย
รวยอีหยัง
ได้ลูกเขยญี่ปุ่นยังบ่ปากเลยนะยะ
ได้ลูกเขยญี่ปุ่น
เออขันมึงบ่เสียก็ถามกูเบิ่งโลด
ถามเมียมึงหยังว่าเบิดทุกความเรา
เอาบ่เบิดละตี
ได้ลูกเขยญี่ปุ่นนี่หลีตี
อีหลีนี่เลียว
จะได้จะเมานักเขาหูเลียง
เอาเบาก็หูเลียงจังได้ลูกสาวสอนให้กระดอแม่นอ
โอ้สอนภาษาญี่ปุ่นนี่สิ
สอนภาษาญี่ปุ่นนี่เลียว
เว้าให้ฟังนี่เว้าให้ฟังนี่
อยากฟังตี
ภาษาญี่ปุ่น
ให้ ผู้ชายคนนี้
ไม่หยังก่อ
ผู้ชายคนนี้
เว้าซาๆนี่
โอ้ยหูขี่กูนี้
บอกมึงมาสิภาษาญี่ปุ่นแม่ไม่หยังผู้ขี่กูนี่พะนะ
จักแล้วเนาะ
หมาหน่อยก็เว้าได้ก็คันเว้าซ้ำนั่นแม่
เอามันบอกว่าถือตี
ถามเขาผู้ไม่เฒ่าฝรั่งที
ลืมข้าวลูกสาวหล่าเราได้ผัวประเทศญี่ปุ่น
มุ่นตัว
อันเว่าให้ฟังก็น่าเท่า
มาเดาเว้าเดาว่าตาบอดตายดิ
ว่าจิตัวเอาอยู่แต่ที่เขาเว้าได้เนาะ
ฟัง
เออ
พี่ก็ตก
ห่วย อีหยังก่อ
พี่ก็ตก
โอ้ยเว้าไว้ขักโพดฟังบ่หูเลียง
เอ้ยฟังบ่คักดอกสูเอ้ย
เอาซาซาชัดๆก็นี่มึงก่อนน่ะ
ตั้งใจฟัง หีกูตรง
โอ้ย มาสิภาษาญี่ปุ่นมาแต่ใสเดียวเนี่ย
มึงก็บอกไว้ไปหยังพี่ก็ตรงพี่ก็ตรง
แต่นายดอกภาษาบาทเท่าอีกตัวนี้ ป้าเท่านี้
เฝ้าไปมันลืนมันซื่อๆนี่แหละกูศูนย์
มาความหนาเยี่ยงตากันแล้วสมัครคิดพอเท
คิดพ่ออีหยัง
พ่ออีหยัง
คิดพอตั้งแต่สมัยเขาเป็นกะหรี่ความกันไหมเนาะ
อีหาหมกใส่มึง
เบิ่งบ้านเบิ่งเมียงเดี๋ยวอายคนเฮ็ดหยัง
คือเห็นหยังกับว่าคือเห็นกูแห้งญาติบ้านเพิ่นหูจัก
บอกความเก่าความหลังมาหยัง
เฝ้าผีเฝ้าผี ว่าที่ว่าคิดพ่ออีเขียวขาลายนั่นเม
มาไปล่ะ
มันมาท่านมูอย่ามาขาลาย
จะไดมาอีปอบนี่ไปใส่มาใส่กระถาแต่อีหาขาลายโมเดียวกันนี่แหละอีเม อีเขียวขาลาย มันเป็นคนขี่ทีมาจะผัดเกิดได้อีหานี่เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเลี้ยงกับเขากับน้ำมันบ่หาสู้ลูกสู้ผัวดอก
เออ
มีเงิน5 บาทไปซื้อห้อนกินกับเขาอีปอบ กินเขากับห้อน5 บาทมันกลุ่มได้เป็นเดือนคุณไปอีพี่เป่านะ
ขนาดเมื่อวานนี่เท่า
เป็นไง
ให้หลานพาขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในตลาด
แล้วไปไง
ว่าแม่สิไปซื้อกล้วยมากินกับข้าวบัดว่าเมน
แล้วไปไงล่ะ
ไปซื้อบักลินป้ามาบายเข่ายังว่า
เพียงตายได้กัน
แต่นาย
ก็หยังซ้ำให้ขี่ที่มากินของเก่าซ้ำพ่อเขาต้มน้ำบุญเขาสากได้กินหอพรรษาปุ่น
ขนาดไปวัดนี่นาไปจังหันยับไปเพ่นนังสีได้เต็มตาผู้ลูกกลับมาบ้าน ได้หอดถวยวัดมา
พูดแล้ว
เปลี่ยนหอดซื้อเด้
มาจากจะไหน
เปลี่ยนจากว่อวัดเป็นว่อเขียว
มาแต่หึง
ที่ ว่าเขา
เข้ามาบ่เบิ่ง
ชมฉันว่าอยู่มาเป็นแถง ออกไปแล้วว่าขวัญผู้นั้นเราเพื่อนผู้นี้
เอาอยาก
ชูว่าอย่างหลายๆแล้วเลย
แห้ง
บอกเล่าไปบอกเล่าไป
ไม่อย่างมาส่งศูนย์ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยคือสิว่าเขาเอาพื้นจากของละจี
บ่เอาเพื่อนกูสิเอาเพื่อนผู้ใหญ่
ไม่ไงหาหูหนวด เขาเอาเรียกไม่ไงหัวงอกเพีย
โอ้ยปล่อยมือวะ
มันเป็นอย่าง
และไปโหดประพีกหมู่บ้านนี่จะว่างูหรือยังรวยขาแล้วรวยลายไปเขาว่าแค่สิ ผู้ใดที่ไปหาเว่าพื้นมูเนาะ
ดีจักอีหยังนี่
สว่างฉันนี่หรือ
เออ
ที่ขาเขาว่าไม่เมาขวัญกูตีฉันเหรอ
ผู้ใดที่ไปหาเว่าพื้นกันเนาะดีขึ้นจิตตาย
กูก็ได้ยินแต่ว่าหลาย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 ไม่เมาขึ้นขากู
คอยยางคอยลงไปเด้อเบิ่ง
ฟังดีๆแน่ๆ
ยางมาปีเถายางมาทั้งปีเถา
ว้ายอย่างละไม่เกี่ยว
โอ้ยตายอะไรเนี่ย
ยักแม่นบ่บึ้งหยังหนอ
สองชั้นสามชั้นก็ว่าหัวกู
เอา
โอ้ย
แต่นาย
ไหลโกขากูเหรอเนี่ย
ตีนว่าซาขาบ่เกิงยางพิจารณานี่เสีย
ได้ที่เดี๋ยวมันว่าขึ้นมาเทิงสลาจะเคลียร์ เอานั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน สั่ง
นี่ไม่หยังบาดนี่
เร็ว
ไม่หยังล่ะฮะ
ไม่หยังแต่นี่ เฮ้อ
กูสินั่งก่อน
โอ๊ย อ้าวอ้าวอ้าวมาเสียเปรียบอีขาลายจะเหอะ
หาหมกใส่มึง
เล่นสักข้อมันลงหันนั่นเป็นอย่างเจ้านี่
ที่อยากโบก
เอาว่ากูนั่งก่อนกูก็ลุกแล้วกูจังสิได้นั่ง
มึงอยากนั่งก่อนมึงเดี๋ยวบ่มาแต่ตีห้ากูอีปอบ
โอ๊ยมา
สุมาก่อนกูให้จังสัน
เอาแม่เฒ่าเขียว
ไม่หยังอีก
ว้าย จะนั่งเต็งผมผู้ไทยลูกค่ะแม่แก่แก่
โอ้ยเอามาจักเสีย เอามาจักเสีย ว่าแท้ ว่าหลานเนี่ยหาสิแตกอย่างเดียว
โอ้ จะมา
ลงเสีย
ลวกจีนลวกจีน ลวกอีได้หนอ ลงมาเถอะ หาลงเลียดลงอย่าง
แต่นายอีหลี
พ่อโอ้ เลือดจะพวกมันก็รักกันยาก
เย้า
โอ้ยแต่ว่าปล่อยให้เงาเซงเซเป็นหางหมาเถอะ เสียงบ่ไฟจูดทีมคืออ้อยนี่
ตัวที่แม่มันจังไหน เกิดจากความกูตัวเนี่ย
เอ๊แปลกหนอ
อีหยัง
ของเถาเขียวนี่จะเม็นบ่คือของข่อยจังเม็ดหนอ
ไม่หยังอีก
ของข่อยนี่เกี้ยงมีลิ้นขาวคูลูนจะได้หน่อยเกิดไม่นี่ล่ะ
เป็นบ้าที่จะไปหาโกนหมอย
เสียใจเด้อไทยบ้านธาตุหานเท่าบ่เคยโกรธจังเทียเด้อ
เฮ็ดจังไดสนะ
โลกเอาขึ้นหนวดเนี่ย
บอก โลกขึ้นแต่ละจีนมันสิว่าจะเมนยักยักพุ่น
กูจิตายแต่เห็นแรกพุ่นละหนู
อีหีดา
โอ๊ย อยากออกยังยับเขาได้ยุวันนี้แม่นอเป็นไห้
ทนายให้
ปาเทา
อีหยังอีก
นั่งเฮี้ยงกันแล้วจะมาคิดพ่ออีกแกเหอะ
มึงคิดพ่ออีหยังอีก
จะมาเด้อจะมาอันเก่าอีกเด้อ
บ่ว่าอันเก้าดอกคิดพ่อตั้งแต่สมัยเขาเป็นสาวนั่นแม่น
เป็นหยัง
อย่ามเมื่อแรกสุปทานอสมอพระเฮาเต้นนั่นแหม่
เต้นอีหยัง
เต้นให้โดลีก
หลวมปากกับบ้ารถเนาะอีพี่เป่ามึงเอง
ว่าถือตี
เต้นให้โดนลีกเมมึงสิว่าแม่นรถแบคโคได้นี่
อีหยังชนะ
เต้นกะลากี
อีหยังก่อ
เต้นกะลากี
อุ้ยมันเมียนบ่ดอก
โอ้ ยตีขาตีขวาเขา
อันไม่หยังไม่เกี่ยว
เขาอยากเขาว่าให้มันถือจังจังจักเงี้ยวจะไปหยัง
มันบะแมนตี
มันมาถือ
เอาอีหยังชนะ
เต้นแอโรบิก
โอ้โห หาหลายยังจำได้อยู่เนาะ
แมนอีหลีแมนความเล่าเต้นอาลาบี
จำว่าได้จังไหนกูเป็นหัวหน้า
เอา
ไม่หยัง
โอ้ ยเป็นจังหวะนั่นของคือประเดี๋ยวไปน้ำมูจากเขีย
เอา
ประท่านอสมบ้านข่อยนั่นให้แต่ไปเกตไส้อาเบียนเป็นไห้ยุ่งไร
โอ้ นี่ที่ผู้ไปแก่ใช้เบียดมันน่ะ
นี่ล่ะ
ข่อยนี่ละ
บ่แม่นน้ำเน่าย้อนอีหานี่ตี
น้ำสมาธิยะเนานอนเล่า
เอาว่าเน่าจะไหนมันเอาถุงไส้เบียดไปตั้งไว้ข้างถุงข้าวคั่วเนาะปฏิไปว่าเอาถุงข้าวคั่วไปหยอดน้ำเขาเน่าเบิด
เอา แต่ว่าเด็กข่าวว่าผัวเล่าตายได้ล่ะ
นั่น เอากระต่ายแต่ปีนั่นดีล่ะ
เป็นอย่างล่ะจักตาย
มันเอาไส้เบียดไปใส่ลาบหัวที่แตก
เป็นบ้าที่จะขาผัวทักออม
ก็ทราบเมมันตัวเมมันตายหลดสี
ตายโลดสัน
เท่านี้เอาจังสี่สักถอไป
เอาอีหยัง
ซ้ำอบตต้นมาท่านมา มาเต้นมึกจักบาทถอก เต้นจักบาทถอไป
เต้นอาราบิกนี่กี่
เต้นอาราบิกนี่แล้วลื้อฟื้นความเก่าความหลังเข้าตนอ
แม่นี่ดีจะติพ่อกันน้ำเมียไม่โหลดจะพังเจ้าหน้าที่ประทัน
ไปพ่อแม่แม่
โอ้ยเอาน้ำมู
มาไม่เขียว
เอาอยู่ติ
ที่ติ
เต้นจากโยกอยู่
เอาน้ำกันเขา
เอากะเอาฉันเบิ้ง
เอา
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เร็ว
เอาเร็วๆเร็ว
ลุกขึ้นจะพังหลวงพ่อประทันมาขึ้นศาลาลุกขึ้นเร็วๆเอาย่างตะกูดอีสาน
อาจจะของอะไร
อันเบิงมือกูเด้ออันนี้ท่าที่หนึ่งเด้อ
อันนี้ทานที่หนึ่งเด้อ
อันนี้ท่าที่สองเด้อ
อันนี้ทานที่สองเด้อ
อันนี้ท่าที่สามเด้อ
อันนี้ทานที่สามเด้ออันนี้ทานที่สี่เด้อ
มาเร็วๆนี่กระดาษ
คักสะบอ
มิวสิกค่ะ
รักแล้ว
ผู้เฒ่ามาเบิดบ่เนาะผู้เฒ่านี่เนาะ
ก้มลงก้มลง
ไม่หยังเนาะ
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยว ยาย เศร้าพ่อก่อนเดี๋ยวเฮ็ดหยังเนี่ย ยาย พ่อก่อน ยายผู้ใดมาเบิ่งนี่เดี๋ยว ยายโอ้ย เอาเหยียบหมูซะเนาะมาเนี่ยเอา
อย่าเหยียบกูใส่ห่านี่
โอ้
เอาว่ากู
ก็บอกแม่มึงจะได้ควักเอาไว้หูก็ได้ยินตี
ตาย
ผู้เฒ่ายังมามักม่วนเดี๋ยวหั่นน่ะเบิ่งเพิ่นเศร้าแต่ละคนบัดเนี่ย
ถ้าเมียนเบาหวานกูขึ้น800แล้ว
ก้อนเหลียงแห่งก็ได้เอาติดกระเป๋าหมากมาทำแม่
ว่าเหลียงยกใจ จะว่ามาจะเหิง
โอ้ มาจะได้เห็นยายออกกำลังกายนี่ล่ะ ดีแล้วล่ะที่ออกกำลังกายยายออกได้ก็ดีกันสุขภาพแข็งแรง
จ้า
อ้าวผู้เฒ่าบ้านเฮามาซ้ำนี่มีซ้ำนี่บ่ยายนี่
มีสำนีละล่ะ
เบิดซ้ำนี่แหละล่ะเขาก็นี่ก็ตายเบิดเรา
ครับ
ไม่เพิ่งตายยอดตีนอาราบิกนี่ฮะไหนกู
แต่ว่าเศร้าไงกูตายหนีหรือว่ามันนะ
เอา มาซ้ำนี่ก็รับซ้ำนี่ล่ะครับเงินเดือน
จะเดือดตาย
เอาก่อนสิรับเงินเดือนขอทำความเข้าใจกับผู้เฒ่าบ้านเฮาก่อนว่าตามนโยบายของรัฐบาลเพิ่นประกาศไว้ว่าผู้เฒ่าที่มีอายุ60 ปีได้รับเบี้ยยังชีพนี่600 บาท
จ้า
โอ้
70 ปี700 บาท
จ้า
80 ปี800 บาท
จ้า
90 ปี 1,100 ครับ
ป้า ด90 ปี1,000 ลา
ครับ
ส่วน150 ปีจะไม่ได้2,800ผลติหำ
โอ้150 ปีก็ได้ตัวใหญ่
ได้เงินติลา
ได้พ่วงดีดกับโล่งศพ
ห่วย
สมน้ำพืชมันนี่เมื่อที่อยู่หาเมเมื่อกี่หอด150 ปะนะ
ยังโดนแต่เนาะ
เอา กูอยากได้เงินเดือนหลายแม่นอ
มันยากลูกยากเต้า
เสียเฮ็ดจังไดสนะ
ตายบ้าง50อยู่มึง
โอ้ย ให้ญาติผีหลอกอยู่แม่
อ่ะมาฮอดเราก็สิถามถือสามเสียงถามอายุก่อนเด้อยายเด้อก่อนสิรับเงิน เอายายคนแรกซื้อว่าจังไหนครับ
นี่เอาซื้อนางนี่ติค่ะ
ซื้อยายนั่นแหละ
เอาซื้ออยู่หนีซื้ออยู่เฮียน เอาซื้ออยู่โรงเรียนซื้ออยู่วัด เอาซื้อตอนหมาอะไรกัดที่หมาอะไรคุ้ม
คือกวนแต่ยาย
เอาซื้ออยู่สวนลุมมือสวนหลวง เอาซื้ออยู่ชุมพวงชุมพร เอาซื้ออยู่ดอนอยู่บน เอาซื้อสกลร้อยเอ็ด
โอ้ย
ไม่
ชี้ขาชี้ขวาเขา ซื้อบ่ซื้อเมมึงจังได้ มาอยู่ทุกตำบลทุกอำเภอแต่
อ้าวพอกูหลายจังหวัดไม่นอ
กล้าขายมึงซื้อบ่ซื้อเป็ดกับซื้อไก่ ซื้อให้เหรอซื้อ
มาแมน
หรือมึงสาวซื้อไอ้สัตว์ไอ้เป็ด
พอ
เย้า
เอาจะได้ตีกันได้เลย เอาซื้อย่ายตอนนั้นเขาเอิ้นอยู่โรงเรียนแต่สมัยเรียนพุ่นแหม
ไปสนใจมัน
ซื้อย้ายติลา
แมน
ซื้อเหม็น
ฮะ
ซื้อย้ายเหม็นจ้า
ยายเหม็น
จ้า
89
ยายเหม็นอายุเท่าไหร่ครับ
789
อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
กลับน้ำเด้อ
70 ค่ะ
70
โตดมาเดี๋ยวละงวด
เอา
ยายคนต่อมาสุวรรณยาย
ที่มามืออื่นมือ
เอา
89เด้อ
เอาโสยังเลขอยู่หันเอา
ไม่อยากเอีย
เขาถามซื้อแม่น้อยยังไปโฉยังเลขอยู่
ยังกว่า
ถามซื้อ
พันเนื้อ
1,000จังไหนถามซื้อถามซื้อ
ชื่อครับยายชื่อครับ
โอ้ยตามชื่อยายจี
ครับยาย
โอ้ยยายชื่อยายดม
ยายดม
เออ
ยายดมอายุเท่าไหร่หรอครับ
อันเก้าเสีย
โอ้ก่อนจะมันไปแต่1,100ละแม่นอมัน90 ปี
เอายายคนต่อมาสุวรรณครับยายนี่
เออแม่หน่าอยู่บ้านซ้ำน้ำขาว
โอ้ย เรียนไม่ยุพี่ตายมาตั้งหึง
ไม่หลายปี
ว่าได้ถามบ้าน
ถามซื้อถามซื้อ
โอ้ซื้อนะ
ครับ
ซื้อยายหมี
ยายหมี
ซื้อได้หมี
ยายหมีอายุกี่ปีแล้วครับ
อ้าว ลาดล่ะคือว่าจังสันจังสี่พ่อแม่เฒ่าซ้ำนี่แม่บ่ทันได้ใบเกิดบ่เฒ่า
เอา ที่ ช่างตายอย่างอยู่
แต่ใบตาย จำได้บ่
อายุเท่าไหร่
โอ้ยสังพอแล้วบากมือเกิดมือกบกินเดียน มือไหนโดไหนเบิ่งคน
จำได้บ่นอกบัด
โอ้ยหูจักแล้วล่ะ
เท่าไหร่ยาย
แล้วแม่ได้80 ปีกับอีก12 เดือนครึ่ง
สิตายจะมาไล่ใส่กันให้มันแล้วยัง
หนอก
ไม่12 เดือนครึ่งอยู่ ว่าก็เป็น81 ปีครึ่งผุนตัวน่ะ
ใช่คนต่อมาสิว่าไหนครับเนี่ย
หนูนี่บอกค่ะ
มันจะว่าหนูถอยใหญ่เท่าแล้ว
เอาเท่าแม่ก็ใส่เทศตัวว่าหนู
โอ้บอกครับ
ซุ่มนี่ไม่เป็นซุ่มเบามวนซุ่มนี่มารยาทก็ลูกหลาน
ครับ
สอนลูกสอนหลานคือกันย่ามใส่มันไปใส่กันลาเปลวอันนั้นให้หนูเน่กับว่า
ใส่มวนเนาะ
โอ้ยเท่าอีอ่
มันนี่หลานตอบว่าจังได
พี่กูนี่
ห่วย ใช่ง่ายเถอะ
อันซื้อแม่นี่ซื้อยายบูด
ยายบูด
ยายบูดเด้อล่ะ
โอ้ยซื้อไปตะเนาเร็วเนาะยายเนาะ
เอาซื้อซื้อดอกอีแม่ตั้งให้
ครับยายบูดอายุเท่าไหร่หรอครับ
อัน60เมื่อเช้านี่ค่ะ
ก็จำดีเนาะ
วันเกิดเมย์ก็เกิดเมื่อวันวาเลนไทน์
บอกครับ
จ้า
ก็ให้มีความสุขในความเฮิมและยายเด้อ
โอ้ยทุกซื่อๆมันอย่าเพิ่มเติม
โอ้ยซื้อยายแต่ละคนนี่เป็นกำยากเนาะยายเนาะ
จ้า
พี่น้องเพิ่นก็จำไม่ได้ว่าซื้อว่าจังไหนแน่นี่
เออไล่
แล้วผมขอไล่ซื้อบางไม้ก็ได้ยายเด้อ
จ้า
ยายเหม็นยายดมยายหมียายบูดโอ้ยายเหม็นดมหมีบูด
โอ้ยแม่ไม่ได้ดมจังเจล่ะแม่ไม่ได้ดม
จะไล่ใส่กัน
แม่ไม่ได้ดมจังเจได้เดินหนี อ้าวอ้าวหัวจะวุกจะอุ้ยแต่ฮะเนี่ยหัวข้ากระโดด
จักบาท
หัวลอยจอเฮ้านี่แม่
เอ้ยไปก็หัวจังได ยังอยู่รับกันนี่ผีหลวงผีกันไม่ได้
มันก็เป็นยอดซื้อมึงไหนอีพี่เป้า
เอาแล้วแต่ผู้สีดำกุบดมมงไปแล้วตอนนี้ผู้ใดอยู่หัวแถวผู้ใดได้เงินก่อนหมู่
หัวแถว
เร็วเร็วเร็ว
แถว
หัวแถวหางแถวทางไหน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 
หมกใส่
ทางไหนเราไป
ที่เป้าไปใส่
กูมาก่อนโอ้ย
บัทัดมาจับอีขาไหลไว้ก็มู
ใจละหัวเอา
ยายบูด
หา
ยายบูดครับ
จ้า
อยู่หัวแถวครับ
ถ้าเขากินข้าวบูด
ใส่เลย
สมน้ำหนาในขาไหล
ได้
ยายบูด60 ปี600 บาท
ได้อีหลีติลูกนะ ขอบใจเอาเงินเนี่ยก็เป็นพี่บี้จ้ะ ไม่มาตัวเพิ่นแต่นี่
ยายเหม็น
ค่ะ
70 ปี700 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
เร็ว
นับมึงแน่เถ่าเขาให้โคบอนับมึง
ยายหมี
นับกี่
80 ปี12 เดือนครึ่งตาพิการตรงนั้นเอาพัดไป1,000ไป
นับคักๆเจ๊เขาเด็กหัวเขาได้
หัวไหนขึ้นเนี่ย
ไอ้ดม
เออ
90 ปีตาพิการผู้อยากจนน้ำไป3,000
3,000ว้าวกูจะหลายก็บู หลา
ไม่อย่างครับ
แม่ก็สงสัยว่าไหมนี่แท้
เป็นอย่าง
อ่ะก็ไม่รู้คนไปแค่จังซี่
คือหาไม่ได้หลายก็มูเถอะ
ว่าได้หลายจะได้พี่น้องเขาเป็นอบต
จะภาษา
ขนาดหนาหนาวหันเขามาใจฝ่าภูมิน่ะเนาะเฮี้ยนอื่นได้เฮี้ยนละผืนไอ้เถ่าๆนี่ได้สี่ผืนหมุนแม่
มึงอิจฉากูหลายพอ
ว่าได้อิจฉาแล้วกูเลี้ยงใจอีซื่อเนี่ย
เศร้าเศร้าเศร้าโศกันได้เงินเราก็ไปเก็บไปดีๆจะไปซื้อเลขเบิดล่ะ
จ้า
มื้อนี้มีข่าวดียาย
ได้เลขตัวไหนล่ะ
เบาๆโลดเดี๋ยวนี้อีพี่เปา
เอางวดส้นงวดหนอ
ข่าวดีก็คือว่าสิมีคุณหมอมานวดในฟรีบ่ต้องเสียเงินจักบาทยาย
เพราะกลับบ้านแม่มันไงดอกเขามี
ปวดแข้งปวดขาปวดเอวมื้อนี้นวดเศร้าเบิด
นวด
จ้าจ้า
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้ว
คุณหมอครับ
เอิ้นหมอมาโลดลูก
คุณยายเพิ่นพร้อมที่สินวดแล้วครับคุณหมอ
ห่วย
ผู้ใดหยงแต่ละ
ยังมานี่เร็ว
ไปเราคืออยู่
เร็ว
ไม่อยากเลย
สร้างข้างหลังโตสีเขียว
อยู่ใส่สร้างเลย
นั่นนั่นยืนน่ะสร้างมาแล้ว
โอ้ยมันบ่แม่นสร้าง
ไม่ยังสละ
งูเหลือมอิ่มงัวน้อย มันแม่นสร้างได้เด้อเนี่ย คุณหมอครับ
เนี่ย
หมอสิมานวดให้มื้อนี้แหละครับ
หมอที่นั่นน่ะ
ครับ
อุ้ยอย่ามาเบิ่งหมอ
มาเบิ่งไกลๆได้จะเป็นแรงเร็วผู้เฒ่านี่ก็เลย
หมอหนองบัวลำภูนี่ตี
ครับ
อ้าวมาผู้ให้ได้ใจฉบับ
หมอจะได้มาคือดวงกูเถอะ เบิ่งคักๆกันนะ
กูบ่มั่นใจหมอ
ตาแดงหินหินอยู่กว่าแม่นแม่งตาไฟ ไปเบิ่งเบิ่งใกล้ๆกันนะเอาใช้ละข้างหน้าข้างหลังฮะนี่
ชี้ข้างหน้าข้างพี่ได้
นี่นา
ครับ
เอาหน้าตี เอา บัดนาอยู่นี่ดากคืออยู่นี่จังนะ นี่อันนี้ดากได้นี่จะเป็นสองเปียงโอ้ เนี่ยดากย้อนที่นี่นี่เนี่ยพูดดาก
เอ๊ะขบูด
หยัง
แปลกหนอ หมอทางหนองบัวลำภูนี่ขี่ออกทางขี่โผล่บ่
หาโรงเรียนโรงอย่างไม่จะได้จะกล้าเป็นหมอ มีคนไข้มาหา
อันไหน
สิแตกว่ากี่สิจะแข็งแรง ว่าแมนอยู่อะไรไม่อันเลนน้ำเกียร์ที่มาบวมค่ะ
ขอบคุณเป็นให้เป็น
เอาหมอกระใส่เงินอยู่ตี
เขาเลี้ยงตนเล่าเขาเลี้ยงตนเล่าจานบ่มีเงินซื้ออ้อยกิน
โอ้ยอย่างโรงเรียนโรงยางใจเบิ้งหน้ากันนะหมอ หาโรงยางไม่ใจเบิ้ง
แห้งเลยยาย
ก็เมียแพ้ยาชุดอีกก็เป็นเอลี่
คุณหมอ ให้ถามบอกจากใจจริงแน่ต่อค่ะ
ไง
ไม่ได้กินอายิโนโมโตะกับรสดีนะบ้านก็จะเที่ยววะแล้วค่ะ
โอ้ยชาวบ้านมันถอเฮ้ย
ทนายเนาะ
โอ้ย เป็นกว่าหลานมานั่งนี่หา
ยังว่านี่เลียวจะได้ประกาศไปสอบเป็นหมอ
พ่อพ่อพ่อ เศร้า เศร้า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 
คันกูให้ประเด็นกูตายถ้าเมื่อเกิดผุนได้หนี
เศร้าพ่อพ่อ พ่อเราพ่อเรา
กระดากระดอด